สวัสดีค่ะ น้องเมย์รายงานตัวจากคุณพี่จ๋าน้องเมย์รายงานตัวนะคะ มาพร้อมกับลูกวัวยกชุดจ้าพี่จ๋ามาพร้อมกับลูกวัวยกชุดนะคะ ชุดนี้7ตัวตัวผู้2ตัวตัวเมีย5ตัว ตัวผู้2ตัวตัวเมีย5ตัวจ้าพี่จ๋าสนใจนะคะ 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ชุดนี้น้องเมย์ส่งให้ฟรีระยะทาง 150 กิโล ชุดนี้น้องเมย์ส่งให้ฟรีระยะทาง 150 กิโล เมรีฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะติดถนนตะการพนา ห่างจากอำเภอตะการ 8 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอพนา 15 กิโลเมตรนะคะ อายุ 3 เดือนถึง 6 เดือน อายุ 3 เดือนถึง 6 เดือนจ้าคุณพี่จ๋าคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าสนใจชุดนี้นะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ 0832690169 0832690169 ราคาดีๆ ราคาถูกๆแบบนี้อย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ ขายจริงส่งจริงที่นี่ที่เดียวต้องเมรีฟาร์มเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ขายจริงส่งจริง ไม่ต้องโอนเงินมัดจำที่นี่ที่เดียวเมรีฟาร์มเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ส่งให้ฟรีระยะทาง 150 กิโล ส่งให้ฟรีระยะทาง 150 กิโลเมตรนะคะ วัดระยะทางจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้า แต่ถ้าอยู่ไกลเกิน 150 กิโลเมตร คิดค่าขนส่งกิโลละ 8 บาท หรือกมละ 8 บาทค่ะลูกค้า วัดระยะทางจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้า ค่าขนส่งกมละ 8 บาทจ้ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากวัดระยะทางจาก 150 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ค่าขนส่งจะเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรละ 25 บาทนะ กิโลเมตรละ 8 บาทนี่คือราคาโปรโมชั่นเหมือนกันจ้ะลูกค้าจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเมย์ด้วยจ้าคุณพี่จ๋าสำหรับพี่ๆ FC น้องเมย์นะคะ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ เมรีฟาร์มรายงานตัวทุกท่านเลยนะคะ รายงานตัวแบบเต็มตัวอาจจะห่างหายไปนานค่ะลูกค้านะ อาจจะห่างหายไปนานกลับมาแล้วเด้อกลับมาแล้วเด้อ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อายุนะคะโดยเฉลี่ยนะคะ 3 เดือนถึง 6 เดือน อายุโดยเฉลี่ย 3 เดือนถึง 6 เดือนจ้าลูกค้าจ๋า สีแดงๆสวยๆนะคะ สีแดงๆสวยๆก็มีนะคะ สีขาวก็มีนะคะ ในชุดนี้เป็นไทยกลางไทยผ่าเรานะคะ ไทยกลางไทยผ่าเรานะคะ ลูกค้านะ ตัวผู้ก็จะเป็นติดมันนิดหน่อยนะคะ ก็จะไม่ถึงกับแบบว่าเลือดสูงไม่ต้องถามนะ ว่าเลือดเท่าไหร่ไม่ต้องถามนะคะ ไม่รู้เป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปจ้ะเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไป อย่าถามว่าเลือดเท่าไหร่ถ้าอยากได้แบบเลือดสูงๆแนะนำไปซื้อฟาร์มใหญ่ๆเลยจ้ะตัวละแสนสองแสนเลยจ้ะพี่จ๋านะซื้อตัวละหมื่นกว่าบาทไม่ต้องถามว่าเลือดเท่าไหร่นะ ติดบาร์มันชอบค่อยซื้อไม่ชอบไม่เป็นไรกดผ่านได้เลยจ้ะ ยกชุดสวยๆราคาดีๆนะคะ7ตัวนี้ราคาไม่ถึง100,000 7ตัวนี้ราคาไม่ถึง100,000ราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ 3,500 บาท หรือ 7 ตัวนี้ 94,500 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีระยะทาง 150 กิโล โทรก่อนได้ก่อนจ้าคุณแม่ โทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิทธิ์นะคะ ราคานี้ราคาเดียว แต่ละรอบนะคะ แจ้งก่อนนะวัวแต่ละรอบถ้าเจอวัวถูกถ้าชอบให้สั่งซื้อเลยนะคะ แต่ถ้าเจอวัวแล้วแบบรอนู่นรอนี่นะคะ ระวังเด้อระวังเด้อไม่ทันนะคะ อย่ามัวคิดนานอย่ารอช้าจ้าพี่จ๋าจัดเลยจ้า 0832690169 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจน น้องเมย์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน ทุกวันนี้ส่งเองเด้อทุกวันนี้น้องเมย์ขับรถไปส่งเองจ้ะไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลแค่ไหน น้องเมย์ก็ไปส่งเองนะคะ ขอแค่เป็นเขตภาคอีสานถามว่าภาคเหนือส่งไหมภาคเหนือส่งเหมือนเดิมไหมน้องเมย์ภาคเหนือน้องเมย์ยังส่งเหมือนเดิมนะคะ ภาคเหนือยังส่งเหมือนเดิมภาคกลางยังส่งเหมือนเดิมตะวันออกก็ส่งเหมือนเดิมจ้าคุณพี่จ๋า ส่งให้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือขับรถเองนะคะ แต่ถามว่า ส่งเหมือนเดิม แต่ว่าต้องสองชุดขึ้นนะคะ หมายถึงไป2คันรถ เนื่องจากน้องเมย์ขับรถเองน้องเมย์ต้องเอารถทีมงานไปคันนึงแล้วให้พี่ทีมงานไปด้วย เพราะว่าเป็นมีแต่ผู้หญิงอะเนาะ ภาคเหนือไม่ต้องน้อยใจนะคะ ถ้าอยากให้น้องเมย์ไปแจ้งได้เลยจ้าถ้าอยากให้น้องเมย์ไปแจ้งได้เลยค่ะ ยกชุด 14-15 ตัวน้องเมย์ไปแน่นอนค่ะ แต่ถามว่ายกชุด 2-3 ตัวไป2-3 ตัวไปไหม อันนี้น้องเมย์ขออนุญาตนะคะ ใช้รถทีมงานไปเด้อน้องเมย์ไม่ได้ไปเองนะคะ ทุกคนนะค่าขนส่งก็จะแพงหน่อยนะคะ ค่าขนส่งเหมาเที่ยวนะคะ ไม่ใช่กิโลเมตรละ8 บาทเด้อค่าขนส่งเหมาเที่ยวสำหรับพี่ที่อยู่ภาคกลางนะคะ ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกนะคะ ลูกค้านะส่วนภาคใต้ขอโทษขออภัยได้ขอโทษขออภัยด้วย ส่งให้แค่จังหวัดประจวบเท่านั้นสำหรับภาคใต้จ๋าคุณพี่จ๋า